Good morning ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแต้วก็มากับครูบนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูแต้วก็จะให้เด็กอ่านก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดด้านบนนะคะว่าเมื่อวันอังคารนะคะโทษทีนะคะ เด็กๆก็รู้เกี่ยวกับ My Body ของครูบนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็หัดอ่านด้วยนะคะว่าคำศัพท์แต่ละ อวัยวะของร่างกายมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะครูแต้วก็จะมาให้เด็กลองอ่านเล่มนี้ดูนะคะว่าอวัยวะของครูบนเนี่ยมีทั้งหมดกี่อย่างบ้างนะคะ อันแรกนะคะครูแต้วขออนุญาต ชี้อันนี้นะคะ one nose
จมูกนะคะ มีหนึ่งอันนะคะเด็กๆ
ค่ะเก่งมากนะคะครูบน ต่อไป two eye
ดวงตานะคะ ดวงตาของเรานะคะ มีสองข้างนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ one mouth
ปากเรามีแค่หนึ่งอันนะคะ
ใช้ทำอะไรคะครูบน
เอาไว้พูดค่ะ
เก่งมากนะคะ ต่อไป อันที่สองอันต่อไปนะคะ two ears
หูนะคะ มีสองข้างนะคะ เด็กๆเด็กๆลองสำรวจตัวเองสิคะว่าเด็กๆมีหูกี่ข้างคะ
แล้วใช้สำหรับทำอะไรคะครูบน
ฟังเสียงคุณแม่เรียกค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ two hands
มือนะคะ มือของเรานะคะ ยกขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ มีสองข้างนะคะ
นะคะ มีสองข้างนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ two legs
ขานะคะ ขาเราเด็กๆลองมองขาเราสิคะว่าขาเรามีกี่ข้างคะ
เด็กๆดูขานะคะ
1 2มีสองข้างนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะครูบนก็ได้มาอธิบายเกี่ยวกับอวัยวะของร่างกายให้เด็ก vocabulary แล้วนะคะ วันนี้ครูบนไปก่อนนะคะตบมือให้ครูบนหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาต่อกันนะคะ เมื่อกี้ครูบนก็บอก vocabulary คำศัพท์ไปแล้วนะคะ ก่อนที่เด็กจะทำแบบฝึกหัดเด็กๆก็ท่องคำศัพท์นะคะ หัดอ่านอ่านออกเสียงนะคะ วันนี้เราจะมาทำเล่มนี้ต่อเลยนะคะ เด็กๆคะวันนี้เปิดมาหน้าวันศุกร์นะคะ วันเราจะทำหน้านี้กัน หน้าที่ 18 เด็กๆนะคะ ดูรูปนะคะ แต่ก่อนอื่นครูแต้วก็ให้ครูจุ๊บเอาขึ้นบนกระดานเหมือนเดิมค่ะ มาฝึกกล้ามเนื้อมือกันนะคะ วันนี้ครูแต้วจะสอนเด็กๆเขียนตัว O เด็กๆออกเสียงตามครูแต้วนะคะ ตัว O นะคะ วิธีการเขียนตัว O เขียนยังไงนะคะ เด็กต้องเริ่มจากข้างบนนะคะ แล้วเด็กก็โค้งค่อยๆโค้งนะคะ ลงมาแบบนี้ ตัวต่อไปเด็กเห็นนกฮูกไหมคะ อ่านตามครูแต้วนะคะ O L นกฮูก O L นกฮูกนะคะ เด็กๆก็เริ่มจากข้างบน โค้งลงมาเลยค่ะ ค่อยๆนะคะเด็กๆให้เป็นวงกลมแบบนี้ อันนี้เราเรียกว่าตัว O นะคะ ต่อไปรูปที่2ในหนังสือของเด็กๆจะเป็น O orange ออกเสียงตามครูแต้วนะคะ O Orange แปลว่าอะไรคะเด็กๆส้มใช่ไหมคะ เด็กก็ลากจากข้างบนแล้วก็ค่อยๆโค้งลงมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆนะคะทำตามครูแต้วเลย ต่อไปตัวสุดท้ายเด็กๆรู้จักไหมคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเครื่องไมโครเวฟใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า O oven ออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ O oven ที่แปลว่าเครื่องอบนะคะ เด็กก็ลากมาจากข้างบนลงมาแล้วก็โค้งเป็นกลมๆ ค่อยๆ ลากตามเส้นปะแบบนี้เลยนะคะ ให้สวยๆนะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งคือตัว P ค่ะ P นะคะเด็กๆตัวนี้คือตัว P ให้เด็กลากลงมาเป็นเส้นตรงแบบนี้ก่อน แล้วก็โค้งติดกับเส้นตรงตรงนี้ไปเลยนะคะ ต่อไปคำศัพท์คำแรกนะคะ P pig หมู P pig หมูนะคะ อันข้างล่างนี้นะคะ เด็กๆก็ลากลงมาพูดตามครูแต้วนะคะ แล้วก็โค้งค่ะ ง่ายไหมคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะคะ P pen ที่แปลว่าปากกาค่ะ P pen ที่แปลว่าปากกาค่ะ เด็กทำยังไงนะคะ ลากลงมา แล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายเด็กๆชอบทานไหมคะ Pizza อ่านตามครูแต้วนะคะ Pizza แปลว่าพิซซ่าที่เด็กทานกันใครเคยทานบ้างคะลากลงมา แล้วก็โค้งค่ะ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ตัวพยัญชนะที่ครูแต้วให้เขียนคือตัว O และก็ตัว P นะคะ เด็กๆคะอย่าลืมส่งการบ้านครูแต้วแล้วก็ห้องครูพาด้วยนะคะ วันนี้ goodbye ค่ะ